ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ครับ ครับว่าไง
ลูกพ่อ
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
แม่งผูกใจเจ็บ
อะไรนะ
สภาแคร์ก็ผูกใจเจ็บ พอจะมีเงินให้ตั้งตัวสักแสนไหมลูกพ่อ
โอ้โห
หกสามแปดจะมาหาพ่อก็ได้นะ
ไอดี อะไรนะ มีเงินตั้งตัวสักแสนหนึ่งไหม
มา มาหาหน่อย
อ่ะให้ไปหาที่ไหน
ตกร้อย งานมันเยอะค่ะ แหม ไม่ตอบกูเลยไอ้เหี้ย
พี่มีลูกแล้วเหรอเนี่ยใครเนี่ย ตี
กูจะกระโดดตึกตายละ
อย่า อะตึกอะไรสะพานเปล่า อย่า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  อย่าอย่าอย่า อย่ายืนอยู่นิ่ง
กูพร้อมละ
ๆเย็ดดูดู เย็ด
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี นานจังวะ กูยืนจนกูจะเป็นตะคริวละ นานจังอะ
แอบคบอีซ้อ
เขาเรียกอะไรนะน้อง อีซ้อขยี้ข่าว
ใคร ทำไมอีซ้อยี่ข่าวขยี้ข่าวทำไม
ก็เอามีดเอาหัวตัดอะไปฟันฟันผมไม่ได้พกปืนตำรวจก็มาค้นผม
ว่าไง แต่คิดสั้นอีกแล้วเหรอ
ชีวิตมันก็อย่างเงี้ย
เอ้ย ชีวิตมันก็งี้เหรอ
สูดอากาศให้เต็มปอดและพร้อมกระโดดลงไป รู้ไหม
ครั้งนี้ไม่มีชีวิตครั้งที่สามนะบอกไว้ก่อนถ้าลงไปอ่ะ
จะบอกอะไรให้นะไอ้หนู
บอกว่า
ช่วงหลังๆสภาแคร์เขาเหมือนจะมีคนอื่นนะ อะอะ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
ไอ้สัส
จริงเหรอ
ไม่แล้วเหรอ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อับปีจัดเลยเฮีย
มีลงมาจัดการเลย
ก็แค่ประชดชีวิต ก็เขาไม่ค่อยมีเวลาให้
มีคนอื่นเหรอ
เอา เอางี้เอางี้ คุณพ่อตีก็ต้องฟังก่อนนะ ว่า มีน่ะเขาเป็นสภางานเขาเยอะ แต่ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนนะ
มันไม่เกี่ยวหรอก คนเราอะ ไม่รักกันนะก็ปล่อยกันไป
แล้วทำไมไม่พูดกับแคร์มาพูดกับลูกแบบนี้ว่าแคร์มีคนอื่นได้ยังไงคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็แค่ไม่ค่อยมีเวลาให้ตีอ่ะแคร์ก็รู้ตัวนี่ตีส่งรูปไปเป็นชั่วโมงแคร์ก็ไม่เคยตอบนี่
ก็ แคร์บอกว่าแคร์ทำงานไง
คนที่มันจริงจังอ่ะ ล่าสุดอ่ะบอกกับแก๊งแก๊งสีขาวผู้หญิงไปว่า มีสภาแคร์เป็นคนคุย ดูแคร์ตอบแทนตีอย่างเงี้ย แคร์จะให้ตีทำยังไง ตีต้องคิดว่าแคร์มีคนอื่นตีส่งรูปไปหาแคร์ แคร์ก็แบบ หนึ่งชั่วโมงแคร์ก็ไม่ตอบ ตีคิดว่าแคร์น่าจะมีคนอื่นแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็แค่จะมาบอกลูกหมีให้รู้พฤติกรรมแม่ตัวเอง ว่าถ้าเกิดเชื่อฟังแต่แม่ตัวเองเนี่ยมันก็จะแปลกๆมันต้องเป็นกลางเป็นธรรมนิดนึง
ชั่วโมงหนึ่งอะไรคะ
อืมไม่เอาสิไม่เอาสิอย่าทะเลาะกันสิเอามาคุยกันนะเนี่ย ไม่ได้เอามาทะเลาะกัน
ลูกหมีถอดรองเท้าให้แบบนี้หน่อย แค่บอกว่าแค่ทำงานไงคะแค่บอกคุณแล้วไงว่าวันนี้แค่งานจะยุ่งมากอ่ะ เมื่อกี้แค่ก็ไปดู story มา
มามามาเดี๋ยวขั้นกลางให้
ตังก็ไม่มี อ่ะปี หมายถึงตัวผมเนี่ยคุณแคร์คุณก็
ตังค์ไม่มี
แกก็
รู้
เลยเหรอ
ไม่มีเงินอะไม่มีเหมือนกัน
จะเอา เอฟ เอ็น เจ ไปขายก็ไม่ให้ขายแล้วชีวิตมันต้องกินต้องใช้อ่ะ จะเอาตังค์ไหนใช้
เอางี้
ในยามที่ผมลำบากทำไมคุณไม่ช่วยผมยอดยาหยีของผม
อ่ะอ่ะ อ่ะใจเย็นใจเย็น ในเมื่อ แม่ไม่ช่วยเดี๋ยวลูกช่วยเอง
ไม่เป็นไร
กระเป๋าอะไร
ไม่เอาพูดไปงั้นน่ะ
แน่ใจ
แน่ใจเป็นผู้ใหญ่ไปขอตังค์เด็กอะมันมัน้
แน่ใจ เอ ยเด็กก็มีตังค์เก็บไว้ออมมา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
มานี่
แต่เงินมันจำนวนเยอะเกินไปมันใจเย็นใจเย็น
ช่วยได้แค่ครึ่งนึงแล้วก็ไปหาอีกครึ่งนึง
ไม่เป็นไรหรอกไม่อยากได้หรอก
ตอนนี้ลูกหมีมีเอ่อ ลูกหมีมีอยู่แสนหนึ่งไงก็ให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็คุณพ่อก็ไปหาเอาอีกครึ่งหนึ่ง โอเคไหมล่ะ
คนเราก็ต้องตั้งตัวมันก็ต้องซื้ออุปกรณ์การฟาร์ม ลูก
ก็นี่ไง แล้วก็มีแล้วค่อยเอามาใช้ก็ได้นะ
น่ารักที่สุดเลยลูกพ่อ
เปล่าอะไรอ่ะ
พ่อไม่ได้อยากจะได้เงินลูกหรอกมันน่าอาย
ไม่เป็นไรหรอกเปล่าอะไรอ่ะ
หกสามแปด
มีแล้วก็เอามาคืนแล้วกันนะ
เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
หกสามแปดนะลูก
เท่าไหร่
เอาหกสามแปดเหรอโอนผิดไปละ โอ้ก็โอนหกสามแปดไปนะเมื่อกี้ ดูไอดีผิดหรือเปล่า
<laughs> ไม่เห็นเข้านะลูก
แป๊บนึงนะ
เอาเงินไปทำอะไรคะหืม
ไปต่อยอดบาคาร่าเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวจะโอนเงินผิด
ฮะ
อืม
ไปฟาร์ม
ทำอะไรใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปฟาร์มไปหาฟงหาฟาร์มหาทำทุนการฟาร์มเหนื่อย
ไหนถ่ายรูปมาดูซิมีเงินเท่าไหร่
อืม
มีไหม
ถูกแล้วนี่ ถูกแล้วหกสามแปดห้าหมื่น
อ๋อพ่อน่าจะติดลบมั้งลูกพอดีอุ้มเอ๋อเขาแล้วไม่ได้จ่ายบินหรือเปล่าเนี่ย
หมอติดอีกเท่าไหร่อ่ะ
เองสักสองหมื่นนะลูกหกสามแปด พ่อคืนแน่นอน เมื่อวันใดพ่อยืนได้เป็นคนที่มีตังค์อ่ะพ่อจะให้ลูกคืนสิบเท่าพ่อสัญญา ลูกพ่อลูกหมี เองจะกลายเป็นลูกเสือ
ไปเป็นพ่อลูกกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เองจะกลายเป็นลูกเสือในอนาคต รับรอง สอนอเนี่ยพ่อจะเป็นเกราะป้องกันด้านหน้าให้เอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใครจะฆ่าลูกหมีกูก็ต้องผ่านตี๋ใหญ่กูไปก่อน เจอกูได้หมดทุกคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมปกป้องลูกเต็มสูบ
แป๊บนึงนะ
ครับ นั่งมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะได้ยินหมดเลย
ก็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 แล้วทำไมก็มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆไม่ได้รับหลังมัน
แล้วทำไมไม่พูด
ก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆทำไมหรอ
ก็พูดสิทำไมไม่พูดล่ะ
ก็จะขาย เอ็ม เจ ก็ไปบอกนายอินให้ขายได้นี่จะเอาไปหาตังค์ใช้เนี่ยไม่มีตังค์เนี่ย
ขายทำไมก็ตีบอกว่าจะเอาไปใช้ไม่มีรถใช้
น้องๆก็พอจะหารถให้ได้อยู่แต่ตอนนี้หาตังค์ไม่ได้ เอ็ม เจ เดิมๆเขาขายไปแค่ห้าแสนเอง
ก็นั่นแหละแล้วจะขายทำไม
เขียวตังค์ ไม่มีตังค์ใช้
เป่าอะไรนะ
ชอบใช้ความรุนแรงแต่ไม่เป็นไรหรอก
กระเป๋าอะไรนะกระเป๋าอะไรนะ
หกสามแปดครับลูกหมีถ้าแค่จะตบจะตีตีก็ตามสบายตีจะไม่ทำร้ายผู้หญิง
หกสามแปด
เอาจนกว่าแคร์จะพอใจ ลูกหมีไม่ต้องห้ามนะถ้าเขาอยากจะระบายก็ให้เขาระบายไปเลย อุ้ยได้สามหมื่น
หายติดลบยัง
อ๋อขาดอยู่ห้าพันอ่ะลูกหมี
เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถามว่าโอนให้เท่าไหร่แล้ว
อะไรนะ
ถามว่าโอนให้เท่าไหร่แล้ว
ก็เฉียดแสนแล้วอ่ะ
โอ้ยแปดพัน โคตรซึ้งไอ้อดิตกูจะหาลูกอย่างนี้จากที่ไหนเองวะ
ไม่มีอีกแล้วพี่
ไม่มีแล้วในปัตตภีในโลกธาตุนี้ลูกหมีลูกตีใหญ่
ไม่เป็นพ่อลูกกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน
เรียว เรียวเรียว เรียวจัด เรียวจัดลูกพ่อ ไว้พ่อยืนได้นะแม่ อุ้ย เป็นไรอ่ะ ไว้พ่อยืนได้นะแม่ลูก
โซฟาไม่คิด
เดี๋ยวพ่อจะตอบแทนลูกแบบสิบเท่าพันเท่า
ให้เวลาหนึ่งวัน
ไอ้
อ่ะให้เวลาหนึ่งวันไปหามาคืน
เฮ้ยหนึ่งวันมันไม่เหมือนกันหนึ่งวันบางคนก็หาได้เยอะ
ก็นั่นแหละหาได้เยอะก็มาคืนไง
ตอนนี้โดน
สิบเท่าไม่ใช่หรอ
ตอนนี้โดนพวกหมวกกันน็อกตามทวงหนี้อยู่ดิต้องหลบต้องย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆก็ต้องใช้เวลานิดนึงวันหนึ่งคงไม่ทันหรอกโดนดอกร้อยละหกสิบอยู่อะตอนเนี้ย
เรียกมาคุยกับแคร์เลย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะมาตามฆ่า
จะให้เขาตามค่าหรือให้แคร์ตามค่า
ไม่อยากให้ลูกหมีกับแคร์ เป็นอันตรายเป็นห่วง
ไม่เป็นหรอกค่ะอันตรายอ่ะมีทั้งปืนทั้งมีดทั้งสนับทั้งมาเชทั้งไม้ เอาอะไร
อ่ะมีอะไรอีกไหม
แล้วเป็นยังไงบ้างไล่เฮดเหนื่อยไหมลูก
ก็ดีก็ดีก็ดี
จับเคสอุ้มเคสหนึ่งเนี่ยลูกได้ตังค์ประมาณเท่าไหร่หรอ
สองพันห้า
เคสห่อศพเหรอ
อืม
สองพันห้า จริงดิ หิวข้าวครับหมอ เขาข้าวหมด แล้วทำไงจะมีตังค์แบบรวยๆเป็น
อันนี้ชุบตรงนี้ได้เลยเนาะ
ครับเป็น
ได้เลยค่ะ
เป็นตำรวจอะทำไมมันได้แค่สองพันห้าเองเคสเดียว
หึ
ทำไมมันได้น้อยจังครับสองพันห้าเองเหรอ
มันเยอะกว่านั้น
มันได้จากอะไรบ้างล่ะลูกก็บอกสิพ่อจะได้รู้อยากรู้ว่าลูกตัวเองเป็นยังไงรวยแค่ไหนทำงานอะไร
ต้องเงินเพย์เช็คไง
ยาไหมคะ
เงินเดือนที่จะต้องจ่ายแล้วก็ได้ละเข้าธนาคาร ค่าอะไรเคส ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเล็กน้อย
นะคะแล้วแต่ เนี่ย
ว่าแต่จะเอาเงินไปทำอะไรนะ
เพราะ เอาไป ซื้ออุปกรณ์ฟาร์ม
อืม
แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ พ่อตีเนี่ยนะภูมิใจมากๆ
พรุ่งนี้ไปฟาร์มแล้วเอาของฟาร์มมาให้ดูด้วยนะ
อ่าเรื่องนั้นไม่ยาก ภูมิใจมากๆที่ ลูกชายได้ไปเป็นตำรวจยศใหญ่ยศโต มีตังมีการเลี้ยงดูตัวเองได้ ลูกหมีนี่ทำให้พ่อภูมิใจจริงๆสมแล้วที่ส่งเสียมานาน
ฮะ
อีกไม่นานล่ะ เดี๋ยวก็เลื่อนยศเป็นนายพลนายพันได้ไปเป็นแบบระดับหัวหัวกับเขาแล้วล่ะ
สูงสุดแล้วยศที่อยู่นะ
สูงสุดแล้วเหรอมันยังสูงได้อีกไหมอะ
อืม ได้แค่นี้แล้วสุดแล้ว
ต้องลองจากที่ในอินนะ
เลขารองผบแล้ว เป็นเลขาผบตรน่ะ
พ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ส่งเสียเองเรียนเนี่ย คือพ่อตีคนนี้แหละ
อ้ออีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
จะเตือนอย่างหนึ่งนะ
หืม
วันหลังถ้าเกิดจะมาหาใส่ชุดประชาชนมา ห้ามใส่ชุดแก๊งมาเด็ดขาด
พ่อก็แก่แล้วอ่ะ แต่พ่อก็พอจะเข้าใจอยู่ว่าสิ่งที่ลูกพูดมันหมายถึงอะไร แต่อย่างที่บอกแหละเป็นลูกก็ต้องกตัญญูรู้คุณ พ่อเนี่ยส่งเสียเรามาหลายปีแล้ว เป็นผู้ปิดทองหลังพระมาโดยตลอด
อืม ฮะ
ไปถามนายอินดู ว่าเพย์เช็คที่ได้กันอยู่ทุกวันเนี่ยของเองอะใครเป็นคนจ่าย เป็นพ่อพ่อตีคนนี้แหละ เองอะ ให้พ่อมาแค่เนี้ย ยังไม่ขึ้นชื่อว่าตอบแทนนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก วันไหนที่เองลำบากอะพ่อจะให้เองคือร้อยเท่าพันเท่า ถ้าเองมีปัญหา เองกิ้งมาเลย
มีสิ ผมมี
เดี๋ยวพ่อจัดการให้เลย
พ่อช่วยได้ไหมล่ะ
ว่ามา
เขาอยู่ไดมอนด์เฮดอ่ะ
มีอะไร
มีเรื่องกันนิดหน่อย
ใครกับใครกับไอ้พวกไอ้บังบอลน่ะเหรอ
อืมแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจาก
เล่าให้พ่อเล่าให้พ่อฟังหน่อยสิว่ามันคืออะไร
ลูกออกตำรวจไปแล้วแล้วกันนะ ไว้ก่อนไว้ก่อน
อุ้ย
ไว้ก่อนต้องไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ลูกอยู่ในชุดตำรวจ
อืมเราไม่พอใจแก๊งไดมอนด์เฮดหรอลูก
ก็พอได้พอนิดนึง
นิดนึงมันก็มีกันบ้าง
อืม ก็แค่ล็อกใครบางคนมาเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงไปถึงแก๊ง
อืมแม่งแสดงว่าปากมันดีแน่เลยใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าถ้าเกิดว่า <coughs> แอล เค มันไม่ต้อนรับลูกอะ อาร์ เค ต้อนรับลูกเสมอนะลูกหมี
อยู่ช่วยพี่ในอินไปแหละลูก
ไม่ได้ออกอยู่แล้วล่ะมี
ครอบครัวเราน่ะมันทำงานทำงานเยอะเพื่อประชาชนน่ะ
อืมแต่จริงแต่ประชาชนก็มักจะหาปัญหาให้เรานะ
เออยังไม่ได้พาไปหาป๊าป๊าเลย
ลุงเหรอลุงคีระเหรอ
ใช่มาลุงอะไร
ทำไมหรอคีระเป็นไรอ่ะ
หึ
ไม่ใช่ไม่ใช่คีระนั้นคนละคนแล้ว
เขาเป็นใครหรอ
ป๊าค่ะป๊าแคร์
ไปหวัดดีพ่อตาหน่อยไหมล่ะแต่น่าจะไม่อยู่มั้ง
เห็นว่าคุยเมื่อกี้เจอหน้าสภาคุยธุระมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ก็รบกวนลูกหมีมามากแล้วอ่ะกูแท้อีกแล้วไอสัตว์แป๊บนึงนะเดี๋ยวถ้าว่างๆจะเข้าไปหานะลูก
ได้ลืมนะใส่ชุดประชาชนมา
ได้เลยครับรับทราบครับผม
ไม่มีอะไรจะคุยกับเขาไหม
คิดว่ามีหลายเรื่อง
ลูกหมีอยู่ได้นะจนกว่าลุงจะเรียกอะ
มีอะไรก็พูดมา
คุณน่ะมีอะไรก็พูดมาเมื่อกี้จะพูดอะไรกับลูกจะฟ้องอะไรลูกพูดมา
ไม่มีนะครับผมก็ดีนะแค่ว่าให้รถป้ามา เอส เอ็ม เจ แต่ไม่ให้ขายเนี่ยป้าจะไปขายเอาตังค์ไปหาทำทุนเขาก็ไม่ให้ขายเนี่ย
อ๋อก็เขาเอาไว้ให้คุณใช้
รถรถ รถนะมีรถนะมันมีอยู่มันก็ราคาลดลงไปเรื่อยๆนักธุรกิจเขาต้องขายเอาเงินไปต่อยอดสิเพื่อที่จะได้ขี่รถที่มันดีขึ้นมันจะได้มีโอกาสเติบโต
คุณพ่อ
การทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนปิดกั้นตัวเอง หัวโบราณอย่างเงี้ยพ่อก็ไม่รู้จะสอนยังไงวะลูกหมีก็ช่วยอธิบายให้พวกกับคนพวกเพศนี้เข้าใจหน่อยสิ
ไม่เป็นไรค่ะไม่
อยากจะเดินเท้าอีกเหรอ
ไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน
ใช่เป็นหน่วยงานไม่ค่อยได้ใช้ตังค์หรอก
แต่ว่าพ่ออยู่แก๊งไงพ่อต้องใช้เยอะ ห้าแสนมันพอไรขาย เอ็ม เจ อ่ะ
ฟาร์มสิ
ห้าแสนเหรอ
เข้าใจ เข้าใจอยู่
เอฟเอ็ม เจ ขายห้าแสนเหรอ
ใช่เห็นเขาขายกันห้าแสนนะในทวิตอ่ะ
งั้นเดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยว พ่อตีเก็บไว้ให้ลูกหมีแล้วกันนะเดี๋ยวลูกหมีมาซื้อ
รถครอบครัวก็อย่างนี้แหละเวียนพ่อเวียนลูกเวียนเทียน
อืมวันไหนอยากได้คืนหรือจะมายืมก็มายืมได้
<coughs>
ขายให้ลูกหมี
พ่อขายให้ลูกอ่ะ
ถ้าขายให้ลูกหมีบอก
พ่อขายให้ห้าหมื่นพอ
ห้าหมื่น ไม่เอาอะ เอาราคาที่มันเป็น ที่เขาขายกันดีกว่า
พ่อไม่เคยคิดจะเอาเงินของลูกเลย ไม่เคยคิดสักนิด พ่อให้ลูกด้วยความจริงใจ
นั่นก็คือ
ถ้าเกิดว่าลูกอยากจะซื้อราคาห้าแสนพ่อก็ไม่ขัดข้อง แต่จริงๆใจของพ่อพ่อจะขายแค่ห้าหมื่นสำหรับลูกหมีคนนี้ของพ่อ
อืม
พ่อเลียวอยู่แล้วน้อง
แล้วแก๊งเป็นไงบ้างอะแก๊งเป็นไงบ้าง
อ้าว ตอนนี้ก็แย่ครับ แย่มากครับตอนนี้
อืม
สถานการณ์ยังเป็นรองหลายๆแก๊งอยู่ครับ ด้วยความที่ ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเหมือนเขาอะ ไม่มีคนมีเงินทงเงินถังอะ ประคับประคองให้ตัวเองอยู่รอดไปวันๆ
เออลูกหมีรู้ยังว่าวันเกิด
ประคับประคอง อ๋ออ๋อวันเกิดใครอะ
เกิดเขา
จริงๆมันก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งอะ
วันเกิดใครนะ
ลูกหมี
ไงวันเกิด
อ๋อวันเกิดพ่อตีเหรอ
ครับลูก
อ๋อสงสารวันเกิดครับงั้นห้าหมื่นนั้นก็เป็นของขวัญแล้วกันนะถ้างั้น
<coughs> จริงๆแล้วพ่อไม่ค่อยอยากได้ของขวัญเป็นตังค์นะนี่ลูก <laughs>
งั้นเรื่องตังค์เอาไว้ ค่อยให้คืนหนูกอดเป็นของขวัญไปเลยเขายังไม่อยากได้ตังค์
ได้ได้กอดก็ได้
อยากได้กอดเหรอ
ชิวๆได้ครับแต่ถ้าลูกไม่อยากให้กอดอะไรก็ได้พอเงินทองในของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้ลูกพ่อ พ่ออยากให้ลูกร้องเพลงให้พ่อฟังสักบทเพลงนึงอ่ะ ก่อนนี้ช่างอบอุ่นลูกพ่อ
อืม
ร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยสิสักหนึ่งบทเพลง
แมว
เราขี้เขินนั่นเนี่ย ไว้ว่างๆพ่อจะพาพิริยะอาเคมาร้องเพลงให้ลูกฟังนะ กอดเสาเถียงอะ รับรองลูกน่าจะชอบ
อ๋อ
พ่อขอตัวก่อนนะลูก
ได้เอาไว้เจอกันนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับ
เจอกันนะครับ ยอดงานหนี เอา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 เล็งปืนใส่เออ
เอา
เล็งปืนใส่ประชาชนทำไมอะ ใช้อำนาจในทางที่ผิด
เอาไว้เจอกันไงคะยิงปืนลงกลางหัวใจโป๊ะ
ตุยเลยครับ ใจผมสลายเลยครับคุณ คุณน่ารักที่สุดเลยคุณเชิญ ไปนอนเตียง
ทำงานดีกว่าพี่
งานอะไรวะ มึงจะไปไหนเนี่ย
อ้าวพี่บอกนอนเตียง
โอเค
พี่ไม่ไปทำงานเหรอ งานที่เราถนัดอ่ะ
พี่ว่าเราต้อง พี่ว่าเราต้องหายอดยาหยีคนใหม่
เต็มเลยนะข้างในอะโอ้โหเนี่ยเต็มหน้าโรงพยาบาลเลยเนี่ยโอ้โห
เปล่าลุงอยู่สภาเปล่า
ชุดนอกชุดนอกไงรับเคสมึงอะ ตามตาม
มีสองร้อยไหม ดิด มีสองร้อยป่ะ
มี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 
โอเค
ได้อะไรมีอะไร
หกสามแปด เธอดึงเหรียญธนาธรให้เขาด้วยนะเธอ
อืม
ขาดอีกสองร้อยหกสิบเหรียญจะทำอีกขีดหนึ่งอีกอีกอันหนึ่งได้แล้วไม่รู้ทันไหม
มาแน่เลย
เราเราชอบการล่าเหยื่อเอง
นึกว่าแก๊งหญิงล้วนอ่ะ
อีโมนา
กูอยากเปลี่ยนกระเป๋าวะกูว่าอันนี้มันรกรุงรังไปนิดนึงว่ะ ว่าไหมคนดู ว่าอันนี้มันรกรุงรังไปนิดนึงว่ะต้องเปลี่ยน ไม่ถ้าเราหาลูกสาวลูกชายได้อีกสักคน ธุรกิจของเราก็จะไปได้ไกลได้ดีนะตอนนี้เราจะมีสี่ล้านแล้วนะเมียกูให้มาสาม ไอ้สี่แสนเนี่ยกูสูบมา กูสูบอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจขยายธุรกิจ เรามีลูกสาวลูกชายเพิ่มใช่ไหม คนละห้าหมื่นห้าหมื่นสักสิบคนวันหนึ่งเราได้ห้าแสนแล้วนะ <coughs> แล้วก็ถ้ามีแฟนมีเอ้ยไม่ใช่มีแฟนเอาเป็นคนคุยแฟนไม่ได้คนคุยอีกสักห้าคน เราก็จะสูบได้อีกวันละห้าหมื่นรวมทั้งหมดเราก็จะได้เกือบล้านเลยนะ ธุรกิจเนี่ย ไอดิสไปไหนวะ สัตว์
ไม่ครับ
ไอพวกนี้นักธุรกิจ ไม่น่าจะได้พวกนี้นักธุรกิจยากว่ะ นักธุรกิจอย่างนี้มันน่าจะถ่ายยาก ทุกอย่างอยู่ในแผนการของผมหมดแล้วครับ ผมวางทุกอย่างวางหมากทุกอย่างขีดเขียนทุกอย่างผมทำทุกอย่างด้วยตัวของผมเอง